Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ทั้งหรูดูดี และเหมาะกับการใช้ชีวิต ในประเทศไทยรุ่นใหม่ อย่าง Honda Control V ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้เลยครับ รถรุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ Honda ปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัดได้ดียิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Control V สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ที่ดูโฉบเฉี่ยว และมีความแข็งแกร่งมากขึ้นไฟหน้าเลดทรงเรียวบาง พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ แบบรังผึ้งเพิ่มความสปอร์ตเส้นสายตัวรถดูไหลลื่น และมีความหรูหรามากขึ้น โดยเฉพาะรุ่นท็อปที่มาพร้อมล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้ว และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ด้านท้ายมีไฟท้ายทรง L-shape เอกลักษณ์ของ Control V ที่ Honda ปรับให้ดูเรียบหรูและเท่กว่าเดิมทั้งหมดนี้ทำให้ Control V ดูพร้อมลุยทั้งในเมืองใหญ่ และเส้นทางท่องเที่ยวทั่วไทย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกได้ถึงความกว้างขวาง และบรรยากาศแบบพรีเมียมเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพดีรองรับสรีระได้อย่างสบายเหมาะกับการเดินทางไกลหน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้วแบบสัมผัสเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และมาตรวัดแบบดิจิทัลให้ความรู้สึกทันสมัยรุ่นท็อปยังมาพร้อมเบาะไฟฟ้าเบาะอุ่น และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า และตอนหลังทำให้ทุกการเดินทางในประเทศไทย ไม่ว่าจะร้อน หรือฝนตกก็ยังสบายตลอดทาง สำหรับสมรรถนะ Honda Control V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ และเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร e:HEV ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดสามารถทำกำลังได้ราว สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้ขับได้มั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะขึ้นเขาวิ่งทางลูกรัง หรือเจอน้ำท่วมในเมืองรถก็ยังไปได้สบายการขับขี่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความนิ่งและแม่นยำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ในด้านความปลอดภัย Control V ใหม่ จัดเต็มกับเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครันทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนการชนด้านหน้า ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถ ให้อยู่ในเลนทำให้การขับในเมืองใหญ่ของไทยอย่างกรุงเทพ หรือเชียงใหม่ ปลอดภัย และสะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องราคานั้นในตลาดประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจไปถึงประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดตัวท็อป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความหรูหรา และสมรรถนะที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Honda Control V สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ลงตัวทั้งด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะ และความปลอดภัยเหมาะกับครอบครัวไทย ที่ต้องการรถคันเดียวใช้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขับไปทำงานในกรุงเทพ หรือขับท่องเที่ยวสุดสัปดาห์ในเชียงรายมัน ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านใครที่กำลังรอ SUV ระดับพรีเมียมจาก Honda รุ่นใหม่นี้บอกได้ เลยว่าคุ้มค่าที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก แน่นอนครับ